นี่สิพามาตัด ว่าสิตัดแต่สองสามมื้อล่ะพี่น้อง มันแดดร้อนหลาย มันลวก สิตัดไว้ซั่นดอก มื้อนี้ก็เที่ยงแล้ว ปกติที่ตัดแต่เช้าๆ เนาะ มื้อเช้านี่ก็ตื่นสายแหน่จักหน่อย มันต้องได้ตัดแล้วเนาะจ้ะ หดสวนหดนั่นหดนี่ก็สวยไปแล้วเนาะจ้ะ ตอนนี้ก็สิเป็นเวลาเที่ยงแล้วเนาะ อีกอย่างหนึ่งตอนเช้าคักหลายก็แดดบ่มี มันแดดบ่สว่าง มันก็ภาพบ่สวยเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยมาถ่ายนะ สิมาเก็บให้เบิ่งใกล้ๆ เนาะจ้ะเนาะ เอาไปสุกอยู่บ้านเนาะจ้ะ ไปบ่ม เอาไว้ซั่นแดดลวกแดดไหม้เบิด มะเขือเทศมันโดนแดดบ่ได้ มันเสียง่ายพี่น้อง ยอดๆ ยังสิตัดออกไหมพี่น้อง ใส่ เป็นดินเป็นโคลนเบิด หดน้ำสายยางมันกระเด็นกระดอนใส่เนาะ เปื้อนเลอะเทอะเบิดแล้ว พอตัดมื้อนี้ก็เน่าไปเรื่อย เน่าไปเรื่อยจ้ะ มะเขือเทศเน่าง่าย เบิ่งน้ำบาดาลหด พี่น้อง มันจะเป็นคราบหินปูนเต็มอยู่ ตัวนี้เป็นมะเขือเทศราชินีเด้อจ้ะนี่ เป็นเขือเทศราชินีมาหั่นหน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่โพด อยากได้หน่วยน้อยๆ คืออยู่บ้าน แต่ว่าขึ้นไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ก็สิหน่วยน้อยดอกหว่า หน่วยใหญ่โพด หวานหวานพี่น้อง หวาน เปื้อนเลยบ่ได้กินให้เบิ่ง นี่ เอาไปเฮ็ดซอสพี่น้อง กินบ่ทันว่ามันเหี่ยว มัน เป็นตา ปีนี้บ่เป็นตา แห้งแล้งโพดจ้ะ หม่องใดเพิ่นอยู่ใกล้ๆ ภูเขาเพิ่นก็ไคแน่เนาะ ใกล้ภูเขามันสิเย็น อากาศสิดีแน่พี่น้อง นี่จ้ะ เก็บไปหมดโลด จักสิไปไว้ไส อันนี้ หน่วยอย่างงาม เสียเบิด ถ้าหมูเน่า ตัดออกเลยเสียเนาะ สิตัดสีเหลืองเนาะ อันสีเหลืองนี่สิบ่เฮ็ดซอสเนาะจ้ะ สิเอาไว้ถ้ากินเนาะ ไว้แช่ตู้เย็นไว้ มันก็เสียไปเบิดแล้วล่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิซิมให้เบิ่งเนาะ ไว้สีเหลืองๆ <laughs> สิเช็ดใส่อันนี้เอา สิเช็ดใส่ <laughs> เสื้อผ้าเอา แซ่บๆ เลยพี่น้อง หวาน แซ่บมันหวาน มันบ่เปรี้ยวเด้จ้ะ มันบ่คือสีแดงๆเนาะ สีหวานๆเนี่ยจังหน่อย โอ๊ยเปื้อนมือเปื้อนพี่น้อง บ่ได้เอากระดาษลงมาเช็ด บ่ได้ฉีดยาดอก <laughs> เช็ดใส่เสื้อเอา หวานหวาน หวาน อันนี้เสียไว้แนว เช็ดใส่ผ้ากันเปื้อนนี่แหละ <laughs> แซ่บ เสีย ก็จะเอาแนว เสียแล้ว โดนแดด เดี๋ยวก็สิตัดนะจ๊ะนี่ เห็นไหมจ๊ะ มันก็สิ ประมาณว่า มันโดนแดดแล้วก็โดน หินปูนจากน้ำบาดาลเนาะจ้ะเนาะ แม่จ้ะ แซ่บแซ่บหวานพี่น้อง มันจะเป็นหินปูนเนาะ มันจะเป็นดิน เป็น หินปูนจากน้ำบาดาลนะจ๊ะเบิ่งในเหือน้อยย่อยเหือยางพี่น้อง เสร็จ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  <laughs> อยากกิน อยากกินให้เบิ่ง แซ่บ แซ่บเย็นเย็นเย็นยังแซ่บพี่น้อง ตัวนี้เขาก็กระจายออกมา รอให้ตัวนี้มันเหลืองจักหน่อยเนาะสิใส่กัน บ่เฮ็ดหลายดอกพี่น้องเอ้ยบ่ค่อยได้ใส่ซอสนี่ เฮ็ดไว้ก็เหลือก็ทิ้งซื่อๆเสียแรงเสียไฟเสียเวลาซื่อๆดอก มีเท่าใดก็เอาเท่านั้นอันใดเน่าๆก็เอาออกเห็นบ่จ้ะมันนั่น สุกแดด ไหม้สุกแดด ได้เอาทิ้งเนาะจ้ะ หญ้าเพิ่นก็บ่ให้ฝังในสวนเพราะว่าเม็ดมันขึ้นนะพี่น้องเม็ดมันขึ้นการถักหุ่นเอาอีกเนาะ กระจายไว้จังซี่จะให้ทับกัน ทับกันแล้วมันสิเน่า ที่จริงมันต้องเด็ดขวนออกแต่ว่ามื้อนี้สิไปเฮ็ดกับข้าวให้สามีแล้วมันบ่มีเวลาเนาะ เอาไว้จักให้เขาเย็นๆตู้ก่อนมื้อแลงสิมาบิดออกจากขวเนาะบิดออกจากขวเนาะ นี่ก็เอาวางไว้จังซี่แหละ ว่าจะไปให้เขาทับถมกันหลายๆมันสิเน่าพี่น้องแค่นั้นละ แต่ถ้าเฮ็ดซอสสิมาเฮ็ดให้เบิ่งอีกเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะเขือเทศอันนี้ก็ เฮาก็เฮ็ดอาหารกินทั่วไปเนาะจ้ะเฮ็ดสลัดก็ได้เนาะอันนี้ก็เฮ็ดสลัด แต่ว่าเฮาก็สิมาเฮ็ดซอสมันหลายโพดกินบ่ทันเนาะจ้ะ อันนี้เขือเทศเฮ็ดซอสโดยเฉพาะเนาะจ้ะเบิ่งแม่พี่น้องหน่วยไล่ทำทอยอยู่ <laughs> มันเป็น น้ำบาดาลที่มันแห้งเนาะจ้ะน้ำบาดาลที่มันขอดมันแห้งแล้วเวลาเอามาหดน่ะมันสิเป็นเปื้อนๆแบบเนี้ย เห็นบ่จ้ะมันสิเป็นคราบหินปูนคราบดินจังซี่แหละมันแล้ง เบิ่งถ่ายเป็นที่ระลึกเฮ็ดวิดีโอเป็นที่ระลึกว่าปีนี้มันแล้งเนาะอันนี้เป็น บักเขือเทศราชินีเนาะจ้ะเนาะเป็นพันธุ์ราชินีเห็นบ่ ตอนเฮาสิไปเฮ็ดซอสเฮาก็สิล้างจัก2-3น้ำเนาะจ้ะพี่น้องล้างแช่ จัก2-3น้ำจั่งเฮ็ดซอสเดี๋ยวเอาไว้จักมื้อสองมื้อก่อน หน่วยใดเน่าก็คัดทิ่ม เห็นบ่จ้ะ หน่วยงามๆ ปีนี้หน่วยใหญ่คัก เพราะว่าแต่งอย่างดีเนาะแต่ก็แรงพี่น้องแรงมันยาวคักนะ ส้วมเดียวได้เนี่ยพี่น้องพ่วงเดียว ยาวไปคน เดี๋ยวไปปลูกอยู่บ้านนี่ว่า บางที เก็บเม็ดเขาเนาะเก็บเม็ดเขาไปไว้ปลูกอยู่บ้านอ่ะซ้ำนี่แหละพี่น้องเดี๋ยวเวลาเฮ็ดซอสสิมาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะจักหน้อยหนึง คลิปนี้ก็ลากันไปซ้ำนี้เนาะจ้ะเนาะสวัสดีจ้าทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ